เฮ้ย เปลี่ยนชุดเหรออะไรวะเนี่ย
แล้วถือมาเลยนะถือมาเลย
อะไรเนี่ย
ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีครับสวัสดีครับ
งานลูกค้าเจฟไม่พร่องค่ะ
เซลล์สุด
อ่ะ
อ่ะคุณคะวันนี้ร่วม
ๆไปค่ะ ความรู้สึกที่ได้มาร่วมงานกับ Oppo
อ๋อวันนี้ผมสนุกมากนะ ก็จริงๆ มีโชว์ด้วย แล้วก็วันนี้ก็เรียกว่าแบบเหมือนเจอเจอเนื้อคู่เนื้อคู่นี่ครับผมรู้สึกว่ามันใช้ง่าย
ใช่ โอ้โห
แล้วก็รู้สึกว่าเหมือนแบบมันเหมาะกับแบบความที่เราแบบ explore ไปได้หลายอย่างอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติที่วันนี้
ถูกใจถูกใจคุณสมบัติอะไรของของ Reno 12
จริงๆถูกใจหลายอย่างถูกใจแต่เออเขากรออะไรอยู่ตรงนั้นฮะ ครับผมจริงๆถูกใจหลายอย่างชอบชอบ AI Studio เหมือนกันรู้สึกว่าเราเหมือนแบบได้จินตนาการได้
เออ
explore ไปหลายอย่างดีจากแบบแค่รูปรูปเดียวอ่ะมัน gen ได้แบบหลายๆแบบทำให้เราได้เห็นว่าเออเฮ้ยมันไปแบบนั้นก็ได้แบบนี้มันสนุกมันสนุก แล้วก็จริงผมชอบฟีเจอร์ที่แบบทำให้คนที่หลับตาอยู่ลืมตา เพราะประสบปัญหานี้ เราก็ทิ้งไปหลายรูปใช่เพราะว่าเรารักเพื่อน
ชอบหลับตา ชอบหลับตาด้วย
เออ
ใช่ตอนนี้เราก็ช่วยเพื่อนได้แล้ว
เออ ได้ใช้ความหล่อกับกล้องนี้ไปหรือยังคะ
เออ
ก็เอ่อเรียกว่ามากกว่ามาตรฐาน
โอ้ถ้าถ่ายเจฟจาก Reno 12 ก็คือจะยิ่งกว่าเทพเหรอ
ครับผม อ๋ออ๋อเกินไปพี่
แต่รออยู่แล้วก็รออีกได้เออ
ก็ก็หลอกคือมันมันช่วย lighting แบบสมมุติว่าเราเป็นแบบไหน มันก็ทำให้เราเป็นแบบนั้นที่ดีขึ้น ไม่ได้ไปเปลี่ยนผิวสีผิวหรืออะไรอย่างเงี้ย ผมชอบความเป็นแบบคงอัตลักษณ์ของเราไว้
อืม
แต่แบบไปแก้ lighting แก้อะไรอย่างเงี้ยใช่
แล้วอยากจะบอกอะไรถึงคนที่แบบอยากลองใช้กับ Reno
จริงๆอยากลองให้ลองมาใช้ดูเนาะแล้วมาลองมาไปที่ช็อปดู แล้วก็ลองแบบเล่นกับมันดู เชื่อว่าแบบจะได้หลาย ๆ อย่าง เพราะว่าแค่โหมดกล้องโหมดเดียวอ่ะมันก็มีหลาย ๆ อย่าง อย่างเช่น Pro อย่างเช่น AI Studio อะไรเงี้ย Eraser ที่แบบลบคนออกไปได้ สมมุติว่าแบบว่าถ่ายติดใครอะไรเงี้ยก็เอาออกไปได้อะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าเออใช้ใช้ได้บ่อยดี
ราคาละคุณ
ราคา
เออราคาตอนนี้นะ
จับต้องได้
ก็คือนี่ก็เป็นเซลล์ท่านหนึ่งเลยนะ
ใช่
ราคานะฮะ จริงๆ ราคาเนี่ยเอ่ออยู่ตัวที่เป็นโปรเนี่ยจะเป็น 1 1 9 9 9 9
เออ
ครับผมส่วนที่เป็นตัวรุ่นนี้เนี่ยจะอยู่ที่ 1 4 1
เริ่มต้นหนึ่งสี่เก้าเก้า
1 4 9 9 แล้วก็เอ่อ1699 ใช่ไหม
อ่าใช่ขนาดส่วนรุ่นเล็กสุดเริ่มต้นที่หนึ่ง
ใช่ ใช่ ส่วนส่วนรุ่นเล็กสุดคือจะเป็นจะเป็น 4 กล้องใช่ไหมครับผมจะราคาประมาณ
อ่า
1 2ื่น
อุ้ยจับต้องได้สุดๆอาฝากแฟน
ต้นต้นๆใช่
ฝากหน่อยค่ะ คนที่กำลังมองหาโทรศัพท์อยู่
โทรศัพท์ครับผม ก็ฝากคนที่กำลังมองหาโทรศัพท์นะแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันแบบไม่รู้จะใช้รุ่นอะไรดี แล้วก็ตอนนี้คิดไม่ออกว่าแบบกำลังอยากจะเปลี่ยนโทรศัพท์หรือว่าเอ่อหาโทรศัพท์ที่มันตรงกับใจไม่เจออะไรเงี้ยเรามารุ่นนี้ดูก่อน
ๆอ่า
แล้วก็ลอง experience กับมันเนาะแล้วก็ explore กับมันดูว่าเราถูกใจมันหรือเปล่าเออผมว่ามันอยู่ที่เราแหละ ถ้าเราโอเคเรา enjoy กับมันเราก็ลุยเลยอะไรเงี้ยแล้วก็ผมว่ามันอยู่ในเราได้เห็นแบบว่าฟีเจอร์มันผมก็เวอร์เวอร์เหมือนกันแบบ drop test อะไรเงี้ยรับน้ำหนักได้ 50 กิโล เปื้อนน้ำมันเปื้อนน้ำนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยคือแบบผมรู้สึกว่าเวอร์แล้วก็ที่ชอบที่สุดคือ ไม่มีสัญญาณแต่โทรหากันได้
อ่า
สมมุติเพื่อนใช้รีโน่อยู่แล้วก็โทรหากันได้อะไรเงี้ย
โอ้ย
เฟี้ยว
จมลึกแค่ไหนก็ได้ใช่ไหมคะจมน้ำลึกแค่ไหนก็ได้
ใช่ครับผม จมหลุมรักครับลึกแค่ไหน
โอ้
เออ
ก็ได้
อะไรนะ
จมหลุมรัก มันก็ยังใช้ได้โอ้เก๋
ใช่ ใช่ครับผม
เลิศอ่ะ
เลิศจริง อ่ะล่าสุดกับคอนเสิร์ตพี่ตูนบอดี้สแลม
อ่ะคุณ
ครับ
อลังการมากแล้วก็คือแบบทุกคนชื่นชมกับความสามารถของเจฟ
ขอบคุณขอบคุณจริงๆต้องบอกว่าแฟนๆบรินี่เปลี่ยนไปสองฝั่งแล้วนะก็เอ่อต้องบอกว่าแฟนคลับ พี่พี่บริษัทแบบว่าต้อนรับอบอุ่นมากทุกวันวันแรกตื่นเต้นมาก
เออ
เพราะว่า
เออ
ไม่รู้ว่าเขาจะแบบว่าเฮ้ยเราจะเขาจะรู้จักเราไหมเขาจะแบบเออเคยได้ยินเพลงเรามาไหมอะไรเงี้ยเออแต่เขาต้อนรับเราอบอุ่นมาก
แล้วปรากฏว่าเสียงกรี๊ดกระหึ่มฮอมาก
ใช่เออแบบรู้สึกว่าโอ้โหแบบเติมเต็มมาก แล้วก็ยิ่งได้ไปขึ้นแบบเวทีกับคนที่แบบ ผมตั้งวงร็อกอ่ะคือหนึ่งในไอดอลตอนเด็กๆคือผมคือพี่พี่บอดี้สแลมเลย
เออ อ่ะ
ที่ผมตั้งวงแล้วก็เริ่มเรียนร้องเพลงอ่ะ แล้ววันหนึ่งได้ขึ้นกับเขาแล้วเขาร้องเพลงผมอ่ะก็แบบโอ้โหฟิน
แฟนๆบอกเจฟเอาอยู่ตลอด
จริง
ทุกวัน
ขอบคุณขอบคุณครับ
หลังเวทีได้พูดคุยกับพี่ตูนบ้าง
ก็ได้คุยได้คุยกับพี่ตูนตลอดแล้วก็แบบพี่ตูนก็แบบ คือพี่ตูนเป็นคนที่ humble มาก
อืม
จะเห็นแบบเขาจะแบบ ผมก็ไม่รู้ก็แข่งกันไหว้อะอะ
น้ำน้องน้อง เออ เออ
แข่งกันไหว้ก็รู้สึกว่าแบบโอ้เขาระดับนี้แล้วเขายัง humble กับเราเขายังคุยกับเราแบบเขายังแบบเออขอบคุณนะที่เรามาเราโอ้โหเราต่างหากสิที่ต้องขอบคุณเขาขอบคุณพี่ๆเขาที่ชวนเรามาอะไรเงี้ยครับผมไม่มีอะไรครับ
อืม อะไร
bye bye แฟนคลับ
เป็นแฟนชื่นชมว่าเจฟ
อ๋อ
ครับ
พ่นพลังแบบเหลือล้นมากก็คือหลายวันแล้วพลังของเจฟไม่ตกเลย
สามวันไม่ตกเลย
โอ้ผมว่าคนที่น่าชื่นชมมากกว่าคือพี่ๆบริษัทมากกว่า
อืม
คือแบบทุกคนน่ะ ถ้าเราได้เห็นน่ะนะ คือแบบพี่ปิ๊กเงี้ยนิ้วหลุดออกมาครับแล้วก็ใช้กาวตาช้างในการแปะเล็บตัวเองเข้าไป พี่ยอดนี่คือแปะเต็มหลัง
เออ
เออพี่ตูนคือสามวันรวมกันเนี่ยร้อยกว่าเพลงนะสามสิบห้าสามสิบหกเพลงเนี่ยทุกวันทุกวันทุกวันอ่ะโหผมผมอะแบบนิดเดียวเลยผมว่าเสียงพี่เขามากกว่าที่ไม่ตกเลยได้ไง
อ่าอ่า
พี่พี่บริษัทอะไรเงี้ยที่เล่นกันแบบขนาดนี้
ตอนที่เขาติดต่อมารีบตอบตกลงเลยไหมครับรีบเคลียร์คิวให้พี่ตูนเลยไหมครับ
ว่างเลย
เออว่างเลย
โอ้โห มันแบบครั้งหนึ่งได้ขึ้นกับพี่ๆเขาเป็นตำนานขนาดเนี้ยอะไรเงี้ย
อืม
รู้สึกว่ามันแบบแค่ได้ยินตรงนั้นอยู่ตรงนั้นก็ ถ้าไม่ควบคุมตัวเองก็ร้องไห้แน่นอน
อืม
อืมแต่เห็น moment เจฟกับพี่ตูนแบบซึ้งใจซึ่งกันและกันก็แบบ
โอ้โหผมว่า
แล้วยิ่งเขาบอกว่าเขาก็เป็นแฟนคลับคุณ
โอ้มันเกินไปพี่ คือผมมาใช้เพลงเขาอะในการ warm up
เออ
อืม
ตอนก่อนไปเรียนร้องเพลงเมื่อก่อนแบบเพลงเปราะบางเงี้ย เออแล้วเขามาบอกผมว่าพี่อะใช้เพลงเราเป็นเพลง warm up นะ
ใช่
โอ้โหพี่มันจะ complete ผมจะเป็นติ่งที่ complete เกินไปนะ เออ
เรียกว่าตอนนี้คือชีวิตชีวิต
สิ่งคอมพิว
เออ
ศิลปิน complete แล้วติ่งก็ complete ด้วย
ใช่ ใช่ใช่ใช่ก็เลยแบบเหมือนมีแบบทุกวันก็มีสิ่งที่อยากจะบอกพี่เขาบนเวทีอะไรเงี้ยก็เลยแบบอยากจะบอกให้ให้เขาได้รู้ว่าแบบเขาเป็น
เออ
inspiration นะ
อ่า
ว่าแบบเขาเติมเต็มการแบบเป็นศิลปินของเราอ่ะเขาคือเขาชื่นชมว่าว่าเขียนเพลงดีอะไรเงี้ยแต่การที่เราเขียนเพลงดีอะไรเงี้ยเราก็เรียนรู้มาจากรุ่นก่อนๆนั่นแหละรุ่น legend นั่นแหละที่เราแบบเรียนรู้มาอะไรเงี้ยเออ
แต่คุณก็ไปล่าแฟนคลับบอดี้สแลมมาได้เต็มไปหมดเลยนะ
ก็ก็ยินดีต้อนรับครับ ก็ก็ดีครับผมแล้วก็หวังว่าแบบเออหลายคนจะแบบได้ฟังเพลงของเราบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็แบบชื่นชื่นชอบอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ขอบคุณจริงที่แบบต้อนรับอย่างอบอุ่น
แล้ว moment ที่พี่ตูนได้ร้องเพลงเราคู่กับเราเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง
ผมว่าหน้าผมน่าจะอยู่ในหน้าสื่อทุกวันแล้ว
เออ
หน้าผมแบบ
บานมากนะ
เออ
ยิ้มหน้าบาน
คือบางทีก็ลืมลืมร้องก็ได้ เพราะว่าฟังเพลินมากแล้วเรารู้สึกมันเป็นเวอร์ชั่นที่แบบ
เออ
เราไม่คิดว่าชาตินี้เราจะได้ฟังอะนะเพลงของเราในเวอร์ชั่นที่ตูนร้อง
อืม พี่ตูน
เออ
ก็โอ้โหมันฟินมาก
เกือบลืมเนื้อเหรอคะหรือยังไง
ลืมไปแล้วว่าร้องยังไง
ลืมไปเลยว่าต้องร้องยังไง
ลืมไปแล้วร้องยังไง
ร้องตอนไหนอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่ะยังละ
อ่ะอีกอีกเรื่องหนึง
ล่าสุดเขาเพิ่งครบรอบไปวันสี่ปีของคุณวันเสาร์เป็นไงบ้างคะ
ครับผม ครับผม ก็อบอุ่นมาก ทุกคนเข้ามาแล้วก็ทุกคนที่ดูคอนเสิร์ตบริแซมอยู่ เปิดดูไลฟ์ในเพลงยาพิษ โยกไปด้วย โยกไปด้วยดูไปด้วย รู้สึกว่าเออทุกคนมีความพยายามมาก แล้วก็ทุกคนน่ารักที่มาให้กำลังใจเราอะไรอย่างเงี้ยหรือแม้กระทั่งวันนี้เองก็ตามที่
อืม
จริงๆอ่ะมันเป็นงานปิดแล้วก็แบบที่มันน้อยมากๆอะไรอย่างเงี้ยก็ขอบคุณที่อย่างน้อยก็มาให้กำลังใจกัน แม้ว่าจะอัดแน่นกันอยู่เป็นโซนๆนั้นก็ตามขอบคุณนะจ๊ะ
เอ้ย
ความอบอุ่นมันมากขึ้นในทุกๆวันไหมครับเจฟ
ครับมันมันอบอุ่นมากมันเหมือนแบบมันครอบครัวจริงๆผมรู้สึกว่าผมเป็นยังไงก็ได้เลยอ่ะผมแบบคือเราไลฟ์เราก็เป็นอะไรก็ได้เราพูดอะไรก็ได้ไปเลยอะไรเงี้ยเออผมรู้สึกว่านี่แหละคือสิ่งที่มันมันน่ารักที่สุดและบริสุทธิ์ที่สุดคือเมื่อเราพูดอะไรก็ได้ครับเราเป็นอะไรก็ได้แล้วเขาก็รักเราในสิ่งที่เราเป็น
อืม
แล้วเราก็รักเขาในสิ่งที่เขาเป็นมัน give and take
จะมีของขวัญครบรอบสี่ปีไหมให้แฟนๆเหรอ
ผมเป่าเค้กไปแล้ว แต่เค้กนั้นผมกินเองนะจ๊ะ
อ่า
อ่ะ
แล้วมีอะไรพิเศษที่คุณวันเสาร์บ้าง
หมายถึงแบบงานอีเวนท์ที่แบบ
ผมมีให้ติดตามเสมอ
เอ
เชื่อแล้วก็ค่อยๆ
อ
ปล่อยออกมา แต่ว่าที่จะถึงนี้เร็วๆนี้คือหนัง GDH เพราะฉะนั้นฝากด้วยครับ
อ่ะล่าสุดไลฟ์กับคุณนนทนนท์เนาะ
ครับ
คนไทยก็กรี๊ดอ่ะ
ผมไม่ได้ไลฟ์กับเขา ผมจะเข้าไปดูว่า เอ๊ะมันตานนท์มันทำอะไรอยู่วะอะไรเงี้ย
เออ
เออ แล้วเขาก็เขากำลังแบบโปรโมททัวร์สี่ภาคเขาอยู่
เออ
เออ
เราก็เลยไปแจมซะหน่อย
แล้วก็เลยอยากรู้ว่าโชว์เขาจะมีอะไรพิเศษอย่างการตีลังกาบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบว่าให้ผมตีลังกาให้ดูก่อน
เออ
อ๋อ
คิดว่าผมทำไม่ได้ดิ
เออ
เออ แต่ผมก็ทำไม่ได้แหละครับ
ซึ่งทำได้ไหม
ครับ
มันก็เลยขยี้ความจริงเข้าไปอีกใช่ไหมคะเฮ้ยอีกแล้ว
จริง
ไม่
ความแรงอีกแล้ว
มันจิ้นจริง
มีอาการสิ
เออ
ไม่จบ ไม่จบคือคือคือเหมือนเดิม
เออ
เออ ใช่ ทุกคนครับ
อืม
เออเห็นไหมล่ะ
ถูกต้องครับ ใช่ใช่ใช่ก็ก็แบบอยากฝากไปเลยเนี่ย เดี๋ยวนนท์มีทัวร์สี่ภาคก็ฝากทุกคนที่ใครชอบนนท์ก็ฝากติดตามนนท์ด้วย
จะไปกับเขาด้วยได้ไง
ไม่ไม่ได้ไป ไม่ได้ไปแต่ว่าสนับสนุนเพื่อนดันหลังเพื่อนอยู่
อ๋อ
ตอนนี้มีทั้งนนท์เจฟเจฟนนท์แล้วนะคะ
ครับผม
เออ
เป็นอะไรก็เป็นไปครับผม
เอ
เออ
นนเจ็บนนไม้เจ็บ
อ เออ
เจ็บไหมเต็มไปหมดเลย
ครับผม อันนั้นเป็นหน้าที่ของแฟนคลับเหมือนเดิมครับ
เอ
เออ
ผม
อ
ผมเป็น
รู้สึกไงเวลาเราอยู่กับใครแบบมันแบบเคมีมันเข้าอย่างเงี้ย
ผมรู้สึกว่าแฟนคลับก็น่าจะมีความสุขนะ ในแต่ละในแต่ละ
อืม
<laughs> สิ่งที่เขาชอบอะไรเงี้ยผมก็ผมก็ enjoy นะเขาเขาสามารถทำได้เลยอะไรเงี้ยแต่ว่าในสุดท้ายในชีวิตจริงก็คือ เราต่างเป็นศิลปินเป็นนักแสดงทุกคนที่แบบมาร่วมงานด้วยกันแบบน่ารักน่ารักเนาะส่วนเขาจะ ship อะไรความสุขของเขาเรื่องเขาเลยอะไรเงี้ย
ตามสบาย
แต่แต่ที่ขำแรงสุดก็คือขำกับนนท์นะคะ
ครับ
คุณขำกับนนท์มาก
คือนนท์คือมันฮาครับพี่ผมแค่แค่คิดหน้าตะนนท์ผมก็ขำแล้ว
มันมัน มันจะกระจีเหรอหรือยังไงคุณ
เออมันจะกระจีมันแบบคือเราเล่นกันตลอดอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบว่า
เออ
<laughs> ก็ตลก
เอา โอเคไหม
ครับ
โอเคครับคุณเจ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่ๆ
ฟขอบคุณคร
เจฟ
ขอบคุณพี่ๆคัรับขอบคุณครับ
บ
ขอบคุณครับ
อาถ่ายรูป insert
โอ้โหโยนโทรศัพท์มาเอาลงที่อื่นก็ได้
อ่าอ่าแล้วหยุดหยุดขายของสักทีหนึ่ง
ลูกรักพรีเซนเตอร์มาก
อุ้ยนี่สีนี้สวย
นี่
สีนี้สวย
รอรอรออีกรอบหนึ่งอันนี้อันนี้คู่กับโทรศัพท์ก่อนนะ อันนี้คู่กับโทรศัพท์ก่อน
เห็นหรือเปล่า เห็นหรือเปล่า
แกล้งวางแกล้งวางสิแกล้งวาง
อ่ะรอพอแล้วแกแกล้งวางเอ
อ่าโอเคเก็บเออขอบคุณมาก
อ ของที่โลกหนึ่งสองสามโอเคครับ
เอาก็เออ
เจฟพี่เสื้อแดงลูกพี่พี่เจฟคะพี่เจฟพี่เจฟขอวิดีโอหน่อยค่ะ
มาลูกอ่ะรถได้ยัง เอาเจฟกล้องนี้ยังไม่ได้
อ่าโอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยว
โอเค
จบแล้วจบแล้ว
ขอบคุณค่ะ
เอาเจฟ
เดี๋ยวทางคุณเจฟออกด้านโน้นนะคะ